สวัสดีครับพี่น้อง ผมมุนพูนแก่นปักครับ วันนี้จะมาพาพี่น้องมา ทำวิธีฟักไข่ตั๊กแตนครับ อุปกรณ์ก็มีตลับ ตลับประมาณนี้ครับ ที่เราซื้อตามร้านทุกอย่างยี่สิบแล้วก็มีทราย แล้วก็มีปุ๋ยมะพร้าว ขั้นตอนแรกทรายเราก็ต้องผสมน้ำให้มันชุ่มก่อนพี่น้อง ชุ่มนะ ไม่ให้ไม่ไม่ถึงกับแฉะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตลับ
หนึ่งขวดหกร้อยห้าสิบ
ใส่ไม่ต้องเต็มนะพี่น้อง
ขวด
ประมาณ
ห้าสิบบาทตกขวดละ
เกือบเกือบครึ่งตลับ
ตรงนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นของทางบริษัทเฮา
ประมาณเกือบครึ่งตลับใส่เฉพาะทรายนะครับ
แมวเหมียวจังสีใดราคา
ทรายชุ่ม ผสมน้ำให้มันชุ่มด้วย เพราะว่าตั๊กแตนเขาจะชอบชุ่มๆ
ราคาพิเศษคือสามขวดจะลด
เขาถึงจะฟัก
ห้าสิบบาทเนาะ
ประมาณนี้ แล้วก็กดให้แน่นครับ กดให้แน่น ชั้นล่างเราจะใส่สามชั้น ชั้นล่างจะมีเป็นทรายล้วนๆแล้วเราก็จะกดให้มันแน่นๆ ประมาณนี้ครับ พอเวลาตั๊กแตนมันฟักออกเป็นตัวมา มันจะได้มุดลงข้างล่างไม่ได้ เพราะมันแน่น ต่อไปเราก็มาเอา ปุยมะพร้าว ก็ใส่น้ำชุ่มๆเหมือนกันพี่น้อง แต่ไม่ถึงกับเปียก ไม่ถึงกับปั้นแล้วมีน้ำนะครับ ปั้นเป็นเป็นก้อนได้ประมาณนี้ แล้วก็มาลอง ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ก็ประมาณเซนหนึ่ง แล้วก็เราก็กดแน่นเหมือนกันครับพี่น้องชั้นนี้ ก็ไม่ถึงกับแน่นมากนะฮะ ตึงๆมือเรานี่แหละ
จังหวัดอุบลราชธานี
ประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็จะนำไข่ตั๊กแตนมามาเรียง
โทรหาลูกหลานได้
มาเรียงเป็นแถว
แมวเหมียวก็สิได้ออก
นี่ก็คือไข่ตั๊กแตนครับ ที่เราได้จากการ ไปฟักไข่เขาเอาไข่เขาออกจากตลับได้มา เราก็จะมาฟักเพื่อให้ไปออกเป็นตัว ไว้ในคอกแล้วก็เลี้ยงเพื่อการ ขยายพันธุ์ต่อไป นะครับ
สองห้า
แล้วก็เทลงเลยครับพี่น้อง นี่เทลงตลับที่เราเตรียมไว้
ศูนย์หกสาม
แบบนี้ครับ
หกสองห้า
น้องเห็นไหมเนาะ น่าจะเห็นนะ เนี่ยครับ แล้วเราก็มาเรียงเป็นแถวนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเรากองกันไว้แบบนี้นะ เรามาเรียงให้เป็นแถวไม่ให้มัน ทับกันนะพี่น้อง เรียงกันเป็นแถว
จากมือซอคนเก่าจากทางอีพ
ไม่ให้มันมันมันขี่กันนะพี่น้อง หรือว่ามันทับกันนะ เวลามันเบาหรือว่าฟักไข่ออกมาเนี่ยมันจะ มันจะไม่ออกสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวผมจะเวลาผมเรียงเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผม แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมเรียงก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เราจะไม่ให้มัน ทับกัน ให้มันเป็นชั้นเดียว แต่แต่ตลับนี้ไข่มันจะ จะแตกเยอะพี่น้อง ให้มันมันไม่เป็นเส้นสมบูรณ์เท่าไหร่ ครับ ก็อยู่จะเรียงกันประมาณนี้ ไม่ให้มันทับกันนะครับ พี่น้อง หลังจากนั้นเราเรียงเสร็จไข่เสร็จเราก็จะเอาปุ๋ยมะพร้าวที่ชุ่มเหมือนเหมือนเดิมครับพี่น้อง ที่เราผสมน้ำไว้ชุ่มๆนี่แหละพี่น้องมาทับ ชั้นนี้ไม่ต้องกดแรงนะครับ พี่น้อง เพราะว่าเวลาเขาฟักตัวเขาจะขึ้นไม่ได้ ฟักเป็นตัวเขาจะขึ้นไม่ได้ แล้วก็ใส่ไปเลย ใส่ตลับ ให้เต็ม เราไม่ต้องไปกดกดแรงนะพี่น้องนะย้ำเราไม่ต้องไปกดแรง ใส่ให้เขาเต็มไปทั่วตลับนี่แหละ ต้องไปกดเขาแรงเวลาเขาฟักตัวเขาจะขึ้นมาไม่ได้ ก็เป็นอัน เสร็จครับ แล้วก็พรมน้ำอีกนิดนึงครับพี่น้องฉีดใส่ป๊อกกี้ผสมน้ำ น้ำธรรมดาครับพี่น้องฉีดให้มันชุ่ม แล้วเราก็ปิดฝา โอเคมันเสร็จครับ แล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ เก็บไว้ตรงไหนก็ได้ครับไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ตลับไอ้โฟมกล่องโฟมอะไร ถ้าอากาศมันไม่หนาวไม่เย็นเราก็ไม่ต้องไปเอามันไปผึ่งแดดก็จะอยู่ประมาณสิบวันเราค่อยเอาออกไปใส่คอกเปิดฝาไว้ให้เขาฟักเป็นตัวออกมาครับ ถ้าอากาศร้อนก็ประมาณสิบวันถ้าอากาศเย็นมากก็ประมาณสิบสอง สิบสามวันแล้วแต่นะครับ ตามที่ผมทำมานะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับวิธีฟัก ผมก็จะไปเก็บไว้ เก็บไว้ตามบ้านนี่แหละครับตรงไหนก็ได้ให้พ้นจาก สัตว์เลี้ยงของเราที่มันจะมา เล่นมาทำลายหรือจากเว้นจากมือเด็ก วันนี้ก็ได้สามตลับครับ ที่ฟักไว้ ตีไปตลับหนึ่งก็ประมาณขีดหนึ่งครับพี่น้องอยู่นี่ก็ประมาณเพราะตลับนี้ที่สองมันเล็กก็จะประมาณสองขีดกว่าๆครับ ประมาณนี้ก็ได้เสร็จขอบคุณมากครับที่รับชมการวิธี
หน่อยเนาะ
วิธีการฟักไข่ตั๊กแตนเราไปวางไว้ที่บ้านที่บ้านเราจะจุดจุดไหนก็ได้ครับถ้าอากาศมันร้อนถ้า ถ้าอากาศมันหน้าหนาวเราก็ใส่กล่องโฟมอะไรเพื่อรักษาอุณหภูมิของมัน ให้เขาได้ฟักเร็วๆแต่ช่วงนี้หน้าร้อนมาวางไว้ก็เอาวางไว้ตามบ้านเรา เว้นจากห่างมือเด็กก็โอเคแล้วครับ ประมาณนี้อีกสิบวันผมจะไปใส่คอก แล้วก็เปิดฝาเพื่อให้เขาฟักเป็นตัวออกมาครับผมขอบคุณครับคลิปนี้ที่รับชมขอบคุณครับ
ขึ้นชื่อว่าโดน